สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจจากประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความเชื่อของชาวโรมันโบราณก่อนออกรบ เคยสงสัยไหมคะว่าที่เขาว่ากันว่าต้องทำพิธีเป๊ะๆห้ามพลาด ไม่งั้นแพ้เนี่ย มันจริงแค่ไหน หรือว่าต้องมีแบบนักสวดมนต์ประจำกองทัพเลยหรือเปล่า
สวัสดีครับ ก็นั่นแหละสิครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ภาพนักสวดมนต์อย่างที่เราคิดนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ แต่มันมีบุคลากรทางศาสนาที่สำคัญมาก ๆ 2 กลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้องเลย คือ Augurs กับ Haruspices
Augurs กับ Haruspices
ครับผม ซึ่งการมีอยู่ของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่สะท้อนความผูกพันที่แน่นแฟ้นมาก ๆ ระหว่างศาสนา การทหาร แล้วก็ความสำเร็จของโรม
โห ฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่าค่ะ Augurs เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันแน่ค่ะ ใช่ที่ว่าดูนกหรือเปล่า
ใช่แหละครับ Augurs เนี่ยเป็นเหมือนนักบวชที่เชี่ยวชาญการตีความสัญญาณจากเทพเจ้าผ่านธรรมชาติ
สัญญาณจากธรรมชาติ
ครับ โดยเฉพาะการดูนก หรือที่เรียกว่า auspicious เนี่ยสำคัญมาก ดูหมดเลยครับ ทิศทางบิน เสียงร้อง
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่ว่าไก่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยจะยอมกินอาหารไหม
มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
มีครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังดูอย่างอื่นด้วย เช่น ฟ้าผ่าฟ้าร้อง คือดูว่าเทพเจ้าเห็นด้วยกับแผนหรือเปล่า
อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องใหญ่อย่างการรบเนี่ย การตีความนี่โอ้โห มีผลต่อขวัญกำลังใจทหาร แล้วก็การตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนต้องเช็คสัญญาณไฟเขียวจากเบื้องบนก่อน แล้วอีกกลุ่มล่ะคะ Haruspices ที่ว่าดูเครื่องในสัตว์ อันนี้ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ
ฮ่าฮ่าครับ ก็น่ากลัวนิดหน่อย การตรวจเครื่องในสัตว์หรือ Haruspiciana เนี่ย เป็นศาสตร์ที่โรมันเขารับมาจากชาวอีทรัสคันอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ พวกอีทรัสคัน
ครับผม Haruspicasia เนี่ยเขาจะชำนาญเรื่องการตรวจดูอวัยวะภายในของสัตว์ที่บูชายัญ โดยเฉพาะตับ
ตับเหรอคะ
ครับ ดูรูปร่าง สี หรือถ้ามีตำหนิอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเจออะไรแปลกๆ เช่น ตับแหว่ง สีคล้ำผิดปกติ
ค่ะ
เพื่อที่เอ็นลางร้ายเลย อาจจะต้องเลื่อนทัพ หรือไม่ก็ต้องทำพิธีเพิ่มเอาใจเทพเจ้าใหม่
โอ้ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ละเอียดมากครับ แล้วผลทำนายเนี่ยก็ส่งผลต่อแผนการรบจริง ๆ จัง ๆ เลย ไม่ใช่แค่เรื่องกำลังใจอย่างเดียว
มีเคสตัวอย่างไหมคะ ที่แบบผู้นำไม่เชื่อ แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมา
โอ้ มีตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ เรื่องของผู้ปลิอุสคลอเดียสพอลเชอร์ แม่ทัพเรือโรมัน สมัยสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ คุณ
ครับ ก่อนรบที่ดราพานาเนี่ย ตามธรรมเนียมก็ต้องดูไก่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่าจะกินอาหารไหม
ค่ะ แล้วไก่กินไหมคะ
ปรากฏว่าไม่กินเลยครับ ซึ่งถือเป็นลางร้ายแรงมาก
เอา
แต่พาวเชอร์เนี่ย แกคงจะใจร้อนหรือมั่นใจในกองทัพตัวเองมากกว่า แกก็พูดประชดไปว่า ถ้าไม่ยอมกินก็โยนลงทะเลให้มันดื่มซะ
โห แรงมาก
ครับ แล้วก็สั่งออกเรือเลย ผลก็คือกองเรือโรมันแพ้ยับเลยครับ เสียเรือไปเยอะมาก
โอ้โห บทเรียนราคาแพงจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เลยกลายเป็นเหมือนตำนานตอกย้ำเลยว่า ห้ามเมินสัญญาณจากเทพเจ้าเด็ดขาด
แสดงว่านอกจาก Augurs กับ Haruspices แล้ว พิธีกรรมอื่น ๆ ก็คงสำคัญไม่แพ้กันเลยสิคะ
แน่นอนครับ ก่อนรบเนี่ยยังมีพิธีอีกเยอะเลยครับ ทั้งการบูชายัญสัตว์อื่น ๆ ให้เทพมาร์ส เทพแห่งสงคราม หรือเทพองค์อื่นๆ
อือหือ
มีพิธีชำระล้างกองทัพที่เรียกว่า Lustratio Exercitus เพื่อให้ทหารอาวุธบริสุทธิ์พร้อมรบ
ค่ะ
หรือแม้แต่ธงรบที่เป็นรูปนกอินทรีนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์นะ
เหรอคะ
ครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เลย ต้องดูแลบูชาอย่างดี ถ้าเสียธงไปนี่คือหืมอัปยศมาก
โห ทุกอย่างเชื่อมโยงกับศาสนาหมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือถ้ามองภาพรวมจะเห็นเลยว่า แทบทุกอย่างก่อนเข้าสนามรบ มันเกี่ยวกับความเชื่อพิธีกรรมหมดเลย
ฟังดูแล้วชาวโรมันนี่ให้ความสำคัญกับเรื่อง religion หรือการปฏิบัติตามธรรมเนียมศาสนาอย่างถูกต้องมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆ
ใช่เลยครับคำว่า religio ของเขาเนี่ย มันหมายถึงการทำหน้าที่ต่อเทพเจ้าให้ถูกต้องตามแบบแผนเป๊ะๆ การทำพิธีต่างๆ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ อันเนี้ยสำคัญสุดๆเลย เพื่อรักษา Pax Deorum หรือสันติภาพกับเทพเจ้า
ซึ่งก็จะนำมาสู่
ก็จะนำมาสู่ Pax Fortuna Salus คือความสงบสุขโชคดี ความปลอดภัยให้กับโรมโดยรวมครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะงั้นการทำผิดพลาดในพิธีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวละ แต่เขามองว่าอาจจะนำภัยมาสู่รัฐได้เลย
สรุปแล้วก็คือไม่ได้มีนักสวดมนต์แบบที่เราอาจจะเข้าใจผิดกันไป
ครับไม่มีแบบนั้น
แต่เป็น Augurs กับ Haruspices ที่เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญอ่านสัญญาณจากเทพ
ถูกต้องครับ
ควบคู่ไปกับการทำพิธีกรรมบูชายัญต่างๆ ให้เป๊ะตามธรรมเนียม
ใช่ครับ ความถูกต้องความเป๊ะในกระบวนการพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
ความผิดพลาดหรือการเมินลางอย่างเคส Pulcher นี่คือ
ถือว่าเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ได้เลยครับ ไม่ต่างกับการวางแผนรบผิดพลาดเลย มันคือการพยายามจะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ผ่านระบบความเชื่อที่ซับซ้อนมาก
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโรมคะ คือดูเหมือนว่าจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ด้านการทหาร วิศวกรรมเนี่ย จริง ๆ แล้ว
ๆ จริง ๆ แล้วขับเคลื่อนด้วยความเชื่อที่หยั่งรากลึกมาก ๆ ครับ
ค่ะ ชัยชนะในสนามรบไม่ใช่แค่กำลังทหารอย่างเดียว แต่ต้องมีไฟเขียวจากสวรรค์ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งต้องหามาด้วยวิธีเหล่านี้
ถูกต้องครับ ซึ่งประเด็นที่น่าชวนคิดต่อก็คือ แล้วการที่ต้องพึ่งพาการตีความ การทำพิธีที่ต้องเป๊ะขนาดเนี้ย
ค่ะ
มันส่งผลต่อการตัดสินใจของแม่ทัพในสนามรบจริง ๆ ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ ในสถานการณ์ที่มันคับขันมาก ๆ การต้องรอผลทำนายหรือผลมันออกมาคลุมเครือเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะสร้างความมั่นใจได้ถ้าผลดี แต่ถ้าไม่ดีล่ะ มันอาจจะทำให้ลังเล ล่าช้าหรือตัดสินใจขัดกับหลักการทหารในมุมมองปัจจุบันไปเลยหรือเปล่า
จริงด้วยค่ะ
ลองคิดเทียบกับยุคนี้ที่เราพยายามใช้ข้อมูลเหตุผล ประเมินความเสี่ยงดูสิครับว่า มันเหมือนหรือต่างกันแค่ไหน ในการรับมือกับความไม่แน่นอนเนี่ยครับ